ได้ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเพราะว่าควันมันควันไฟมัน ที่ตรงนี้นะเป็นถ้ำที่ พระสารีบุตร ได้สำเร็จอรหันต์ หลังจากที่พระสารีบุตรได้ บวชมา15วัน15วัน พระโมคคัลลานะ7วัน สารีบุตรนั้น15วันก็มาตรงนี้ครับทีนี้พระองค์นั้นพระพุทธเจ้าก็เสร็จประทับนั่งตรงนี้ พระสารีบุตรท่านก็ได้อุปถากดูแล พัดวีให้พระพุทธเจ้า ทีนี้หลานของท่านชื่อว่า ทีฆนขะ ก็ได้ออกติดตามคุณลุง เพราะว่าคุณลุงเนี่ย ไปบวชในสำนักของอาจารย์ ฉันชัย พอฉันชัยเสร็จก็ มาบวชในสำนักของพระพุทธเจ้า ทำให้หลานเนี่ยไม่พอใจ หลานไม่พอใจ ก็จึงตามมาจะมาว่าคุณลุง พอมาเห็นตรงนี้ครับ ก็ว่าคุณลุงสิ่งที่คุณลุงข้าพเจ้าสิ่งที่คุณลุงทำข้าพเจ้าไม่พอใจ พระพุทธองค์ก็จึงแสดงธรรมะ ชื่อเวทนาปริกหสูตร พูดถึงเรื่องสุขเวทนาทุกขเวทนาและไม่สุขไม่ทุกข์ จะทำยังไงจะทำให้เราเนี่ยไม่จิตเราไม่ติดอยู่ในสุข ให้จิตเราไม่ได้ ติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ ทุกขเวทนาคือเมื่อมีความทุกข์มา จะทำยังไงจะทำให้เราเป็นผู้ที่ ไม่ อะไรว่าทรมานจนเกินไป ทำให้จิตเราเนี่ยเหนือสุขเหนือทุกข์ให้ได้ เมื่อพระสารีบุตรท่านน้อมนำมาตามธรรมะ ที่ ยกจิตขึ้นให้สูง คนเราเมื่อจิตสูงแล้วก็จะ รู้อะไร รู้สติปัฏฐานสี่ รู้กาย กายเราประกอบด้วยอะไร คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเรารู้ว่าร่างกายเราต้องแตกต้องดับ ต้องแตกต้องดับ เราก็ต้องรีบเร่งสร้างที่พึ่งให้ได้ เมื่อเรามีที่พึ่งดีแล้วนะครับ เราก็จะรู้จิต จิตเราก็คือ จิตที่มัน ไม่หลง ทุกวันนี้ทุกบางท่านเนี่ยนะไม่ใช่ทุกคนนะ ก็จะหลง อยู่ในทรัพย์สมบัติหลงอยู่ในติด ทรัพย์สมบัติเนี่ยยังหลงสู้หลานไม่ได้ หลานนี่มันสำออยจริงอ่ะเด็กอ่ะ เงินทองเนี่ยยังขายได้ แต่หลานนี่ขายไม่ได้ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ว่าดีไหม ดี แต่ว่าเราต้องรู้ว่าความดีนะมันอยู่ในเลเวลไหน อันนั้นจิตเราต้องเข้าใจนะครับ เข้าใจ เพราะหลานมันก็จะโตตามวัยมัน แต่เราก็จะไม้ใกล้ฝั่ง มันจะหมดจบเกมแล้ว <laughs> ดังนั้นที่พึ่งเรามีครบหรือยัง พร้อมหรือยัง อันนี้เป็นส่วนสำคัญครับ เวทนาก็เหมือนกัน รู้สุขเวทนา ทุกขเวทนา แล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์ จะทำยังไงจะให้เราเนี่ยอยู่ในร่างกายสังขารได้ เพราะร่างกายสังขารมันก็คือ เขาเรียกว่าการเกิดก็เป็นทุกข์ การหิวก็เป็นทุกข์ นอนไม่หลับก็เป็นทุกข์ นอนมากก็ปวดเอว มันก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ แต่ถ้าเราอยู่ในปัญญาที่มัน เหนือสิ่งเหล่านี้ไปได้ เราก็จะปล่อยวาง ปล่อยวาง เมื่อวางได้มันก็จะเบา ถ้าเราวางไม่ได้ มันจะติดครับ ติด ถ้าเราไปติดอยู่ในบางทีเนี่ย ในพระไตรปิฎกก็มี ไปติดในลูกในหลาน สุดท้ายไปเกิดในท้องเขา เกิดในท้องสุนัขก็มีครับ ฉะนั้นการติดนี้จึงเป็นสิ่งที่ต้องควรระวัง ควรระวัง แล้วก็กายเวทนาจิตธรรม ธรรมะก็คือโสดาบัน สกิทาคา อนาคา จะทำยังไงจะทำให้เรานั้นอย่างน้อยๆที่สุดนะ ก็คือตั้งมั่นอยู่ในพระโสดาบัน โสดาบันจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นพระอริยะที่ไม่ตกต่ำ ไม่ตกนรก ตกไม่เจ็บ ตกแล้วมีที่รองรับ <laughs> คือบุญกุศลนั่นเอง อันนั้นเมื่อเรามาแล้วนะ จะได้บูชาสักการะสถานที่พระสารีบุตรท่านได้สำเร็จอรหันต์นะครับ